เอาจะกินเกือบไว้
เดี๋ยวอีกเรื่องก่อนหน่อย
ว่าพี่เขาพยายามเลยไอ้
เป็นยังไง
เอาไปโยยไหมพี่
อีกเบิ้งก่อนนะน้อง
เหงา
ชัดเจนอยู่
ไปได้เขียวไหมไม่บอกเขียว
เอาไปลาบหรือหยอย
เออดีกว่า
ว้ายได้หยังล่ะคู่บ่ามื้อเนี่ย
ต้มไก่ดำเหรอ
ต้มไก่ดำ ไก่ดำได้ขนขาวๆโดนเนี่ย
ไก่ดำมันได้จะมาเบิ่งไหม
ฮะ
โลโคโลกันน่ะ
ไก่ดำของแท้ตัวน่ะ
แม่น
อ่ะ
เบิ่งขนาดตีนมันเป็นสีเอ็นค่ำๆ น้อยรอบมันดำปื้นเลย
ดำเขาเจ้าว่าเป็นยาเด้สิ
แม่น
คึกบ่
ก็สิคึกแน่อยู่ ต้องมาเลี้ยงกินละพาข่อยไปหามึงลง
บ่
ยาอายุวัฒนะเอาซั่น
ให้สงสารน้องเตี้ย
เออ กินละพาข่อยไปมื้อแลงอะ
ป๊าด ไก่ดำ อันนี้เป็นภูพันหนึ่งน้อย โอ้ ภูพันสองเนาะ
แม่น
อันนี้เพิ่นว่าเป็นสายพันธุ์ภูพันสองครับ จะดำ ดำทั้งกระดูก ดำทั้งเนื้อ
แม่น
แต่ว่าไอ้ จังได๋ล่ะ คือขนน่ะขาว
แม่น
เออ ผู้เพิ่นเอาให้มานะครับ เดี๋ยวเขาจะมาต้มเป็นโตเลยครับมื้อนี้ โอ้ย อีหยังเดี๋ยวเนี่ยบอส ฮะ อีหยังบอส
อีหยัง
เต้นจังได๋นี่
ทีนี้
ฟ้อนในดอกเนี่ยบ่ ห่วย โอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเวียนฟ้อนใส่ไฟเนี่ยบ่ โอ้ มันควันขึ้นวังนึงนะ
แม่น
มันเปลี่ยนคือยังไงก็
ควันออก
หมอลำซิ่ง
แม่น ลำซิ่ง
ไฟคือเอฟเฟกต์หมอลำมันย้ำเขาปล่อยควันว่าซั่น
เอา อู้ แล้วเบิ่งนั่นคือจังกาเลยหน่อยเนาะ
แม่น
ดำ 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 ไก่ดำของแท้ครับมื้อเนี่ย มา ต่อไป ยัดสมุนไพรลงไปบ่ไอ้บัด
แม่น
อ่ะ เครื่องครับ คือเขาจะเอาใส่ในไก่นี่เลย ที่จริงขาดตะไคร้อยู่หน่อยเนาะ
แม่น ตะไคร้ ลืม
อ่ะ ใส่อันนี้จะมีข่า มีหยังก็ไอ้
ใบมะกรูด
มีข่า มีใบมะกรูด ใส่ลงไปครับ เพื่อความหอม ดำคักวะ แต่ว่าใจบ่ดำน้อยเนาะ
บ่ บ่ บ่
แม่นบ่บัด
ครับ
เอาลงไปครับ คือผมต้องเว้าจังซี่เลย แม่นสิติดเหลืองหรือติดแดง ผมก็จะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับคลิปเนี่ย ผมอยากนำเสนอเหลือเกิน เออ เพราะมันหายากน้อย
แม่น
ส่วนที่ได้มาโตหนึ่งนี่บ่ธรรมดาเด้ หาอ้อม <laughs> หาอ้อมสองอำเภอน้อยมื้อน่ะ เออ ตั้งแต่เช้าจนเกือบค่ำเลยนะครับ ตอนเนี้ย ตอนไทยนี่ประมาณ 1 โมง ไอ้ 5 โมงบ่
5 โมง
ไม่เฮ็ดหยังเลยเนี่ย เฮ็ดไหน
แผนกควบคุมไฟ
โอ้โห ควบคุมเพลิง เอา
อัคคีภัยบ่
หลังจากหม้อเดือดแล้วครับ ใส่ลงไปเป็นโตแบบนี้เลยไว้
แม่น
เพื่อความงดงามครับ หม้ออยากดำแน่ซื่อ
เออ หม้อ
หม้อกะดำ ไก่กะดำ
กับไก่เด้
แม่นบ่
แม่นยังอีก
แต่ว่าไฟได้บ่เนี่ยดำบ่
ก็เบิ่งก็มีคนขี้ยางติดมือเลย ไปหยอดน้ำกรดยางแล้ว
หยอดน้ำกรดมา ฝาหม้อก็บ่มี
ยังไง
สารไข่ฟุ้ง
อย่างน้อย
เนาะ
เปาบุญจิ้นแหละ
เบิดมื้อซะเนาะ
เนี่ย
ปิดฝาครับ เพื่อความให้มันหอม ให้มันหอม ให้มันร้อนระอุอยู่แต่ในนั้น ดันเข้าดันออก เขาว่า
แล้วก็ยู้ส่ง
ถ้าไม่มีฝา มันจะดันออกอย่างเดียว มันจะไม่ตีกลับ ใช่ไหมบอส
แม่นครับ
มา แฮงย่านค่ำอยู่บาดนะ
จักชั่วโมงกันไอ้ข่อยมา
ว่าเป็นชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งเต็มๆ ละ
จนตากล้องมาแล้วเนาะ
เออ อยากเลิก ข่อยเฮ็ดงานอยู่แล้ว
โอ้ย ไก่ดำแบบเค็งๆ ครับ มา บาดนะ ไก่ดำสมุนไพรแบบเค็งๆ บ่ค่ำแล้วมื้อนะ น้ำลายสถิติอีกแล้ว
โอ้ย ไอ้หางหยาบบ่ได้ข่อยว่าหลายอะ
ฮะ
บ่หยาบ บ่หยาบ เหนียวซื่อ
ๆ อู้ เหนียว
เออ
บ่ เทิงเฮาบ่ได้ต้มโดน เฮาย่านมันค่ำ
อู้ ปกติมันต้องโดน
นี่ของซิกนะ
บ่ หมูบ่ได้กินนะ คนจ้ำคำเดียวเลย
เดี๋ยวบัด ฮะ ไปเด้
มัก มัก มัก
มัก มัก มักเหล้าหรือว่าไก่บัด
มักตูด
นะ
มักตูด โอ้ ตูด ตูดเอก ตูด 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 ไอ้
ตูด ไอ้
ตูด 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 ตูด
มาบัด ไอ้เจ้าตูดให้นะ
อยากเหนียวว่ะ
โอ้ เบิ่งเอาโลดนะ เออ เอา
เอา
โอ้ อ้ายข่อยมักขาบาดเนี่ย
บ่ ขาอ้ายก็มักน่อง
เอาบอสกูหาพี่น้องเอากินแล้วน่ะ
จอดด้วยไฟ
โอ้ โอ้ย อีก ไอ้อีก เอา
ตากล้องเถอะ เฮาสิพิสูจน์กันว่าเนื้อมันดำบ่นะ
เบิ่งเนื้อ เบิ่งเนื้อพี่ เบิ่งเนื้อมันขมได้
มันแซ่บดีนะ
มัน
เบิ่งดู
อู้ ดำ
อู้ ดำ
มันก็บ่ดำแบบ 100%
บ่ มันก็
แต่ว่ามันก็ต่างจาก
ดำ มันต่างไก่ธรรมดาอยู่นะ
แต่ว่าใจมันดำบ่ไอ้
ใจบ่
บ่ดำ บ่ดำ
ใจบ่ดำมันบ่ เอาจะกินเกิบบ่ไอ้
เดี๋ยวอีกเรื่องก่อนหน่อย
ว่าพี่ เราพยายามเลยไอ้
เป็นยังไง
เอาไปโยยไหมพี่
อีกเบิ่งก่อนนะน้อง
เหงา
ชัดเจนอยู่
เป็นได้เขียวไหมบ่เขียว
เอาไปลาบหรือโยย
เออ ดีกว่า
แม่น
เดี๋ยวบัดแซ่บบ่
ลาบมาโยยจังได๋นะ เบิ่งดู
เขาเจ้าขายนะคำนี้นะ
มันไม่ขาย
คันเวลาหน่อยนะน้อย
เจ้าว่าตาอยู่ใกล้บ้านหลายอยู่เนาะพี่
เติบเลย
เออ
เนี่ยมันกำมันก่อนนะ
เนี่ยมันมาบอด
เนื้อมันแต่ว่าหยาบกว่า
เออ หยาบกว่า
แต่เนื้อแน่นกว่า
ตบจากแป๊ะๆ พุ่นเลยติพี่
บ่หยาบ
อันนี้ไก่ขวบเดียวนี่นะ
อีกมักบังสะโพกอีกว่า หม่องนี้นะ เขาว่าบ่อยาก บ่ค่อยอยากไปอีก ต้องพอกินพี่
จ้ำแจ่วเขากลัว
โอ้ ไก่ไว้เดียว แต่ว่าตอนนั้นขายแล้วบ่พี่
งามมือเหรอ
ตอนนึงหย่ำจากที่มัน
ให้ 2 ชั่วโมงอยู่ก็ได้
อยู่กอง
เดี๋ยววัด
ถึกยาก
กินยาก อุ้ย อย่างพริกเหลืองๆ เนี่ย พริก
มันขี้หูด
ขี้หูดบ่ เอาไปเลี้ยงไหนวะ บอดฮ้อนไปเลย โอ้ควันมือเลยพี่น้องมันฮ้อนเลย
มันสุกอยู่ดิไอ้ทางสุกนะ
สุดยอด
หยาบแต่ว่าหยาบ อันบ้านเฮากับไก่อันนี้อะ
ให้บวก
พ่อลูกอะ
เออ เอวกันเนี่ย
กูลึก
โอ้ยซิกซิกบอสบอสบอสไปเอาหลอกบอสซิกซิกซิกลองบอสไป
ไปไหน
บ่ได้บ่
อ่ะ หยาบอีหลีพี่น้อง
บ่ไหวเด้
เขาต้มประมาณชั่วโมงหนึ่งได้น้อยเนาะแต่ว่ามันหยาบอีหลี เบิ่ง สูตรความหยาบเบิ่งอะ
บ่ไหวเห็นบ่
อ่ะ สำหรับมื้ออื่น อันนี้ขอไปต้มไหมก่อน
เออบ่ไหวเด้
พี่น้องอยากเฮ็ดเป็นเมนูอย่างแบบเคียงลองว่ามาเบิ่งครับมื้อนี้หาหม่องลงศูนย์หาหม่องสุดยอดเบิ่งกันวัด
ไม่
เอา
แม่บอกว่าเอาหม่องสุดยอด
เอาซิกสวยไปบอสคือรักเอา
เอาลอยเนาะ
ลอยบ่
ไม่สับมึงก็บ่
ไม่
เอาบอส
เนี่ย จุดจอดเจือไผมึงเนาะ
เอ็ก
โอ้บอสมั้งที่ขอ
สุดยอดแบบต้องบอกไผกันเลยเดี๋ยว
สุดยอดนะ ถึงปานใช่ไหมหรอก สุดยอดแบบจะบอกให้กันทีเดียว
เก็บนาไปพัฒนาเจ้า
มึงนุเอาไม้มึงอะ
พยายามแต่มันดี
โอ้ยสุดอีหลีพี่น้องอ่ะ สำหรับมื้ออื่น อย่าเฮ็ดอย่างแบบเป็นเคียงร้องวามาเบิ่งสำหรับมื้อนี้ผิดพลาดที่ยังออกไปน้อยเนาะ อาจจะใส่วาจาเนาะซิกเนาะ วาจาบ่นี่อยากให้เบิ่งเพื่อความบันเทิงเนาะซิก อ่ะสำหรับมื้อนี้ขอตัวแล้วครับ